คุณสุทินครับผมเข้าใจว่าประเด็นเรื่องเก้าอี้ประธานสภาสุดร้อนเนี่ย
ครับครับครับ
<chuckles> คิดว่าทั้งเพื่อไทยก้าวไกลเองนะตอนนี้คงไม่ค่อยมีใครอยากจะออกมาพูดสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคงต้องไปเจรจากันก่อนแต่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับก็นี่ถ้าไม่จำเป็น
ก็ต้องถามคุณสุทินตรง เอาเท่าที่ตอบได้
ถ้าไม่รับปากไว้ก่อนก็ไม่มาพูดครับ
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากเอาเท่าที่ตอบได้แล้วกันเอาเท่าที่อยากตอบอยากสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้ผมเริ่มจากว่า
ครับครับ
มันเกิดอะไรขึ้น ในการประชุมร่วมของแกนนำพรรคกับสสที่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับมายึดสูตรคือ 14+1 คือไม่ยกประธานสภาความเห็นตรงนี้มัน
อืม
เกิดจากการยกมือกันอย่างนี้หรือเปล่าฮะเป็นประชาธิปไตยในพรรคแล้วก็เสียงข้างมากว่าไม่ยกอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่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 คืออย่างนี้ครับ ต้องเรียนว่า ช่วงที่ เราพูดคุยกันเรื่องตำแหน่งประธานสภา
ครับ
ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยยังไม่มีสส
อืม
เพราะว่าในช่วงเลือกตั้งกันทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ยังไม่มีการรับรอง ก็เลยไม่มีที่ประชุมสสไม่มีสสที่เป็นทางการ
ครับ
การพูดเรื่องนี้เนี่ยแกนนำพรรคก็เลยได้ ตัดสินใจไปโดย
อืม
แกนนำเองนะครับ ว่า เราก็ควรจะ ให้พรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
แต่ทีนี้พอ มีการประชุมมีการรับรองสส เป็นทางการ
ครับ
เราก็ประชุมสส
อืม
อันนี้เป็นจุดเบี่ยงเบนเพราะว่าสสทั้งหลายเขาก็ขอแสดงความรู้สึกแสดงความเห็น
ครับ
ว่าที่เรามีท่าทีจะยกให้กับพรรคอันดับหนึ่ง เขาไม่เห็นด้วย
อืม ครับ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยในที่ประชุมการสัมมนาของพรรค แล้วก็เปิดให้ทุกคนได้แสดงออก
ฮะ
ก็แสดงออกกันเต็มที่นะครับ
เออ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็
ครับ
มีความเห็นไปในทางว่า
ไม่ให้
ไม่ควรยกให้กับพรรคอันดับหนึ่งอย่างเดียว
อืม ครับ
ควรมันใกล้เคียงกันอย่างนี้ก็ควรจะ ทางหนึ่งก็ได้ประมุขบริหารทางหนึ่งก็ได้ประมุขนิติบัญญัติ
อืม
จึงเมื่อการแสดงความเห็นออกมาอย่างนั้นเนี่ย ทางพรรคก็ยังไม่สรุปหรอก
ครับ
แต่ทางพรรคอยากฟังอีกสักรอบหนึ่ง
อืมๆๆๆ
เมื่อให้สสเหล่านั้นกลับไปพื้นที่ กลับไปฟังเสียง สมาชิกพรรคซึ่งไม่ใช่สส
อา
จึงเป็น voter พูดง่ายๆครับ
ครับ อาๆๆ
พอมาเมื่อวานนี้ก็เลยมีการประชุมอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เราก็ขอฟังความเห็น
เป็นไงครับ อา
สสก็ขึ้นพูดสะท้อนความเห็นความ รู้สึกนึกคิดของสมาชิกทั้งหมดน่ะ
ครับ
ทุกอำเภอทุกจังหวัดก็ว่ามาหมด
อืม
มันมาทางเดียวกันหมด
อืมว่าไม่ให้เหรอครับ
มาทางเดียวกันก็คือ ถ้าไม่ให้
อ๋อ
พรรคก็ไม่มีทางเป็นอื่นหรอกครับเพราะว่า พรรคก็ต้องเป็นประชาธิปไตย ก็ต้องฟังเสียงสมาชิก
ครับ
ถ้ามันชัดเจนอย่างนี้เนี่ยพรรคก็
อืม
ก็เมื่อชี้แจงแล้วก็ยืนยันก็ รับฟังเพราะฉะนั้น
ก็ต้องตามนั้น อา
รับฟังแล้วก็ต้องทำตามนั้นเพราะ การดำรงอยู่ได้ของพรรคมันก็ต้องด้วยสมาชิกทุกระดับ
อืม อ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้
ืม
เอาบทสรุปนี้เนี่ย ได้เสนอกับ เพื่อน
ครับ
8 พรรคของเราไป คือก้าวไกลด้วย
อืมๆๆครับ
ก็ตอนนี้ครับคือที่มันกลับมาถึงนี้ก็ไม่อื่นไกลก็มีเพียงสมาชิกส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ครับ
เออคืออย่างงี้ครับคุณสุทินแต่ว่าด้วยกระแสสังคมที่ตอนเนี้ยอะถ้าพูดตามตรงก็คือถาโถมมาที่พรรคเพื่อไทยพอสมควรเนี่ยเขามองว่าเพื่อไทย
ครับครับครับ ใช่ใช่ครับเราก็วิเคราะห์กันอยู่แล้วคาดหมายอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมครับ คือเขามองว่าเพื่อไทยอะทำไมกลับไปกลับมาว่าวันนั้นพูดอย่างวันนี้พูดอย่างอะทำไมถ้าจะไม่ให้ก็ไม่ให้แต่แรกก็พูดมาเลยให้มันชัดอันนี้เหมือนอะตอนแรกไม่ให้แล้วก็มาให้แล้วก็มาไม่ให้แล้วมันจะมีกลับอีกดอกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงไม่มีแล้วล่ะครับเพราะว่า สุดยอดแล้วก็คือการฟังเสียงสมาชิกทุกระดับ
อืม
ที่มันกลับไปกลับมาก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า
ครับ
ตอนแรกเราไม่มีที่ประชุมสส ก็ไม่ได้ฟังสสจริงๆอ่ะ
อืมๆ
ไม่ได้ฟังสมาชิกฟังจริงๆนั่นแหละ
ครับ
พอเรามาฟังแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับเราก็ต้องปรับตาม
อืม อา
ประชาธิปไตยมัน วิถีประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนี้นะครับมันอาจจะ ไม่เด็ดขาด
ครับๆ
แต่ว่ามันต้องฟังทุกคนเคารพทุกเสียง
อืม
ไม่เด็ดขาดไม่รวดเร็วแต่จบแล้วนี่คิดว่าจบดีกว่าที่เรา
อืม
วิถีของเผด็จการ
ครับ
ครับ
อาแล้วอีกนิดหนึ่งครับคือบางคนเขาก็บอกว่าแต่ว่ากระแสสังคมเนี่ยอย่างโดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ยผมว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือว่าบรรดาแกนนำสสก็น่าจะได้เห็นนะครับว่าทัวร์ที่มาลงแฮชแท็กที่มันขึ้นเนี่ย
ครับครับครับ
คือ เพื่อไทยได้คุยกันไหมครับว่าแล้วเราจะทานกระแสสังคมแบบนี้ไหวเหรอหรือว่ายังไงครับ
เราพูดคุยกันว่า ระยะแรก คงต้องเจอแบบนี้แหละ
อืมๆครับ
แต่พอ เวลาผ่านไปนี่สถานการณ์มันเปลี่ยน หลายมันคลี่คลายออกมาเป็นคำตอบคำตอบคำตอบ เราก็เชื่อว่าสังคมจะเข้าใจเรามากขึ้น
ครับ
สังคมก็จะเข้าใจว่าที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะสถานการณ์ที่เราคาดหมายเนี่ย มันไม่เหมือนอย่างที่เราคิด
อืม ครับ
วันนี้
อืมๆ
นะอันนี้เราต้องอดทนในช่วงหนึ่ง แล้วระยะยาวจะดีกับเรา
อ๋อครับ
ครับครับ
อืมๆๆๆอืออาๆแล้วอีกหนึ่งเรื่องอะครับก็คือว่าตกลงแล้วที่เมื่อวานคุณหมอชลน่านได้แถลงมีคุณชูศักดิ์มีคุณประเสริฐที่นั่งกัน4 3-4คนเนี่ยนะครับ ตกลงนี่เรียกว่าเป็นมติพรรคได้หรือเปล่าครับเหมือนคุณหมอแกจะเลี่ยงๆคำนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ได้ก็ถือว่าเป็นมติพรรคนะครับ
อาเรียกว่าเป็น อา
ครับครับ
อาๆๆๆครับ แล้ว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างนั้นณตอนนี้เนี่ยเกมของเพื่อไทยกับก้าวไกลที่เกิดขึ้นในขณะเนี้ย คุณสุทินผมถามด้วยความเคารพของจริงนะคือคนน่ะเขาเชื่อมโยงกันถึงขนาดที่ว่าที่เพื่อไทยเนี่ยเอาเก้าอี้ประธานสภาไว้เนี่ยเป็นเพราะว่าจะปูทางให้คุณทักษิณกลับบ้านนะผมถามตรงๆอย่างนี้เลย
ครับครับ ครับ อ๋ออันนี้ ไม่เกี่ยวข้อง ผมเรียนอย่างนี้เพื่อความ
อืม ครับ
ชัดเจนนะ
ครับ
ทุกท่านที่ฟังและทุกท่านที่ คอมเมนต์เข้าใจอย่างนี้
ครับครับ
เรื่องนี้นี่ไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
จะเห็นได้ว่า ตอนทำ MOU เนี่ย ใน8 พรรคนะครับ มี MOU มีเรื่องของการทำนิรโทษกรรมด้วย
อาครับ
แต่มี พรรคที่ไม่เห็นด้วยคือเพื่อไทย
ครับ
เพื่อไทยนี่ไม่ยอมข้อนี้ ถ้าเราอยากจะให้มันเอื้อท่านทักษิณด้วย เราต้องยอม
อืม
MOU แล้วเป็นคนที่ต้องกระตือรือร้นที่จะทำ MOU เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมทางการเมือง
ครับ
แต่เราไม่เอาข้อนี้เลยนะ เพื่อน 8 พรรคเสนอเข้ามานี่เราไม่เอาด้วยเพราะอะไร
อืมครับ อืมๆๆครับ
เราไม่อยากจะให้คนเข้าใจว่า MOU หรือนโยบายนี้มันเนี่ยมันไป support หรือมันไปเอื้อให้ท่านทักษิณ
ครับ
แล้วท่านทักษิณก็ไม่ประสงค์อย่างนั้นด้วยท่านก็กำชับ
อืมๆ
แล้วถ้าท่านจะกลับมาเนี่ยท่านกลับมาตามกระบวนการยุติธรรมที่มันมีอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น แต่กระบวนการยุติธรรมว่ายังไงท่านก็มาตามนั้น
ครับ ครับ
กับอันนี้
เออๆ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะครับคืออย่างงี้ครับคือเพื่อไทยเองเนี่ย
ครับไม่
ต้องถามคุณสุทินแบบนี้ว่าจริงๆตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเอ๊ะวันนั้นผมเคยถามคุณหมอชลน่านไปนะครับคุณหมอก็บอกก็ยอมรับว่าด้วยข่าวที่มันออกมาว่าเพื่อไทยไม่ชัดเจน ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยออกมาพูดยืนยันทีหลังอะไรแบบเนี้ยเรื่องไม่จับกับขั้วเก่าอะไรอย่างเงี้ยณวันนี้ข่าวนี้มันกลับมาอีกแล้วคุณสุทินว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเอาเก้าอี้ประธานสภาไปนะเดี๋ยวก็อาจจะมีการเสนอคุณสุชาติตันเจริญและขั้วเก่าก็จะกลับมาจับมือลุงป้อมเป็นนายกเนี่ยมันมาอีกแล้วอะฮะ
ครับ ครับ
<chuckles>
ก็ คนคิดหวาดระแวงไป
ครับ
สอง ก็อาจจะมีการ ปั่นกระแสหรือ IO เรื่องนี้อยู่
อืมๆครับ
ซึ่ง เราก็รู้ว่าจะมี ผมถึงบอกว่าพอสุดท้ายมันจบแล้วนี่ทุกคนจะเข้าใจเรา
อืม
ว่า
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ตอนนี้ต้องอดทนที่จะต้องพิสูจน์
ครับ อืม
นะอดทนที่จะต้องพิสูจน์ให้ครับ
อืม ครับถ้าโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วแปลว่าบรรดาสสที่เขารู้สึกว่าเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยต้องเป็นของเพื่อไทยเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าอะไรไหมครับเพราะอย่างก้าวไกลเนี่ยเขาเหมือนพยายามจะบอกว่าต้องการ rebrand รัฐสภาต้องการ3ปที่ไม่ใช่3ปตอนเนี้ยครับโปร่งใสประชาชนอะไรของเขาเนี่ยแล้วก็นำเสนอชื่อหมออ๋องปฏิพัฒน์มาแล้วเนี่ยของเพื่อไทยเนี่ยฝั่งสสแล้วในที่ประชุมเนี่ย
ครับ
คือประเด็นสำคัญที่สุดในการต้องการเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยคืออะไรครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ย ทางฝ่ายเพื่อไทยซึ่งออกไปพูดเนี่ย ไม่ได้มีการมอบหมาย ทุกคนก็พูดโดยต้องยอมรับว่าการสื่อสารเรื่องนี้เราไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าก้าวไกล ก้าวไกลเขาก็นำเสนอเรื่องว่า ได้ไปเพื่อจะทำอะไร
ครับ
แต่เพื่อไทยนี่ก็ไม่ลงรายละเอียดแต่ก็ต้องเรียนนะว่า เราเองเนี่ย
อืม
เราก็เตรียมไว้เพื่อ ได้มาก็เพื่อจะปฏิรูประบบสภาเหมือนกัน
ครับ
นั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย
อืม
มันก็มีเหตุผลที่เราไม่อยากจะนำเสนอ
ครับ
ว่าการ ได้ตำแหน่งสภาประธานสภา
ครับ
เป็นของคนละพรรคกับนายกนี่ มันน่าจะเป็นการ
อืม
เขาเรียกว่า เป็นหลักประกันหรือถ่วงดุลให้กับอำนาจ
อืมครับ
เพื่อว่า ประชาชนหรือสังคมจะได้สบายใจ
ครับ
ผมก็พูดได้เท่าที่พูดได้นะว่า
<chuckles>
บางครั้งอำนาจ ถ้าไปอยู่กับ
ครับ
คนหนุ่ม แล้ว มีความคิดที่ ไปไกล มากๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นอำนาจที่สมบูรณ์มากเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะทำให้สังคมไม่ค่อยสบายใจ ปัญหาอาจจะตามมา
อืม
แต่ว่า
ครับ
ถ้าเราจะลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ย
ครับ
พี่ช่วยประคับประคอง แล้วพี่ก็มีเครื่องมือที่จะช่วยประคับประคอง
อืมๆๆ
สะกิดหรือติ่งกันไว้ถ่วงดุลกันไว้เนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้สังคมสบายใจ
อา
ดีกว่า จะมีคนหนุ่มคนใดคนหนึ่งมีอำนาจ full power
ครับ
ซึ่งสังคมนี่ผมว่า สังคมจะหวาดระแวงสังคมจะเกิดกระแสอะไรขึ้นมาต่อต้านไม่รู้ถ้าหากว่า
อืมๆ
มันไม่มีการถ่วงดุลกันบ้างในรัฐบาล
ครับอืม
แล้วรัฐบาลก็จะเป็นรัฐบาลที่เดินลำบาก
ครับ
เดินไปลำบาก แต่ถ้าหากว่า
อืมๆ
ตำแหน่งนั้นอยู่กับพรรคนั้นตำแหน่งอยู่กับพรรคนี้ อยู่กับคนหนุ่มบ้างอยู่กับคนอาวุโสบ้าง ก็จะช่วยกันประคับประคองสังคมก็จะได้สบายใจ
ครับ ครับ
ผมหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำว่าถ่วงดุลนะเอาเป็นว่าประคับประคองกัน
อืม คือ
เราก็จะได้ตำแหน่งนี้มาเพื่อสังคมได้
ครับ
สบายใจแล้วจะเป็นรัฐบาล
อืม
ที่ทุกคนไว้วางใจได้
ครับอืมถ้าผมฟังจากที่คุณสุทินพูดเนี่ยก็อารมณ์เหมือนประมาณว่า
ครับ
มีประชาชนอยู่หลายกลุ่มหลายคนที่เขาอาจจะไม่สบายใจ กับนโยบายบางนโยบายของก้าวไกลอย่างงี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ถ้ายิ่งอำนาจไปฟูอยู่ตรงนั้นที่เดียวนี่
ก็สะกิด อืม ครับครับ
ผมว่ามันความไม่สบายใจหรือความหวาดระแวงความไม่เชื่อมั่นมันก็จะเกิดขึ้น
อื
แต่ถ้าว่า
มครับ
อยู่กับเพื่อไทยบ้างส่วนหนึ่ง ผมก็คิดว่า ทุกคนก็จะสบายใจขึ้น
อาๆๆ
การประคับประคองไปพี่กับน้องประคับประคองไป กันไปผมว่ามันก็จะเป็นรัฐบาลที่ได้รับความ
ครับ
ไว้วางใจมากขึ้น
ครับครับครับเอ๊ะแล้วอย่างกรณีที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าแต่ก่อนก็คืออยู่เพื่อไทยอยู่ขั้วเดียวกันมาโดยตลอดเนี่ยคุณจตุพรนี่แกให้สัมภาษณ์ดุเดือดทุกวันเลยนะครับคุณสุทินน่าจะได้เห็นนะวันนี้ก็ออกมาบอกอีกนะครับบอกว่า
นั่นแหละ ครับ ครับครับ ครับ
เนี่ยโอ้โฮคือฟันธงเลยก้าวไกลนี่กลับไปเป็นฝ่ายค้านแน่นอนเป็นผู้นำฝ่ายค้านแน่นอนคุณพิธาเนี่ยแล้วลุงป้อมเป็นนายกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือคนก็ไปฟังคุณจตุพรเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนก็ให้น้ำหนักแกนะคุณสุทินว่าไงครับ
ครับครับ ก็ต้องยอมรับว่าคุณจตุพร ก็ มองเราพูดถึงเราไม่ค่อยบวกทุกครั้งไประยะหลังใช่ไหมครับ
อาใช่ครับ
เพราะนั้นก็ อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวคุณจตุพรแต่ว่า
อืม
การที่ไปฟันธงว่าก้าวไกลจะเป็น ฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นไปได้ ซึ่งไม่ใช่อยู่ที่ พรรคร่วม8 พรรค มันจะเป็นที่สว
ครับ อ๋อ
มันจะเป็นที่สว พอสวไม่เลือกก็ มันก็เป็นไปได้ แต่ว่าแน่นอนว่า8
อา
พรรคเนี่ย ถ้าเสนอคุณพิธาโหวตนายก8 พรรคเลือกคุณพิธาแน่นอน
ครับ
ถ้าจะเป็นไปอย่างคุณจตุพรพูดก็เป็นปัจจัยจากสว
อืมแล้วเนี่ย อา
ครับ
ครับๆแล้วปัจจัยจากสวนี่ มีโอกาสที่จะทำให้เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านไหมครับในมุมของคุณสุทิน
มีโอกาสที่จะทำให้เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านไหมใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็มี ถ้าเราเกาะเกี่ยวกันไปเนี่ย กับ 8 พรรคเนี่ย
อืม
ถ้าเราเกาะเกี่ยวกันไปอย่างนี้เป็นก็คงเป็นด้วยกันนะ
<laughs> อ๋อ
เป็นก็ต้องเป็นด้วยกัน8 พรรค
อาๆๆๆ
นะครับ อันนี้มันก็เป็นไปได้ ถ้าก้าวไกลเป็นเราก็อาจจะเป็นได้ เว้นแต่ว่า
ใช่ๆ
สถาน
อา
การณ์ถึงตรงนั้นเนี่ย ถ้า8 พรรคคุยกันใหม่
ครับ
ถ้า8 พรรคมาทบทวนว่า เอาละ เมื่อ เบอร์หนึ่งของเราเนี่ยสู้ไม่ได้
อืม
ไม่ยอมรับแล้วเนี่ย เราเอาไงดี มีสองทาง
อ๋อ ครับ
ทางหนึ่ง เราก็ยอมเป็นฝ่ายค้านด้วยกันทั้ง8
อืมๆ
ก็ให้ฝ่ายซีกโน้นเป็นรัฐบาลไปนี่ทางที่หนึ่งทางที่สอง8
ครับ อืม
พรรคก็อาจจะคุยกันว่า เราไม่ยอมอ่ะ เราต้อง ให้สานฝันประชาชนให้ได้
ครับ
คือเราไม่ยอมเมื่อไม่ยอมก็คือ เราก็จะปรับสูตรสู้
อืม
นะอันนี้ถ้า8 พรรคพูดอย่างนั้น
ครับๆก็ไปคุยกันอา
สู้ก็คือ อาจจะสลับหน้ากันจนเบอร์หนึ่งเอาไม่ไหวเบอร์สองขึ้นแต่สูตรนี้มันก็ต้องเป็นรัฐบาลก็เป็นด้วยกันน่ะ
อืม อาผมจำได้ที่คุณสุทินเคยมาสัมภาษณ์กับผมว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยได้มาเป็นคนที่ต้องจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณสุทิน คุยกับผมตอนนั้นว่าจะเอาก้าวไกลไปด้วยถูกต้องไหมครับณวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ ถูกต้องฮะ เราก็เอาไป 8 พรรคเลยแหละ
อา อาๆ
เราต้องชวน8 พรรคเรา ก็ต้องชวน8
ครับ
พรรคเรา เป็นอันดับแรก อยู่อย่างนี้ก็ต้อง8
อืม
พรรค ครับ
ครับ
เพราะนั้น
อืมๆ
มันก็ต้องเป็นด้วยกันนะ
<chuckles> ครับๆอ้าวแล้วถ้า
รัฐบาลด้วยกัน
เออๆๆณวันนี้เนี่ยในเมื่อว่าเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยมันยังไม่จบทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะจบเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติ
ครับ
มันไม่มีใครยอมใครไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคือก้าวไกลก็บอกว่าก็จะเอาเก้าอี้ประธานสภาเพื่อไทยก็บอกว่าสสบอกมาว่าจะเอาเก้าอี้ประธานสภาแล้วมันจะมีทางออกเหรอครับวันนี้มันมีสูตรใหม่ออกมานะครับว่า เพื่อไทย13+1ก้าวไกล15+1อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้จริงหรือเปล่าครับ
ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันแต่ว่า ผมมั่นใจว่า แม้เราจะยืนยันกลับไปว่าขอ 14+1 แต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าจบด้วยดี ไม่ถึงขั้นกับจะต้อง
อืม
แยกทางกันหรือฉีก MOU หรือจะต้องไปฟรีโหวตอะไรหรอก
ครับๆ
เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่า8 พรรคนี่โดยเฉพาะก้าวไกลกับเพื่อไทย
ครับ
เรามีเป้าหมายเดียวกันคือ1ต้องตั้งรัฐบาลให้ได้
ครับ
2ต้องสานฝันประชาชน ให้สำเร็จ เมื่อเรามีเป้าหมายเดียวกันเนี่ย
อืม
แม้เราจะเสนอไปแบบนี้เพื่อไทยเสนอแต่ผมเชื่อว่าเราคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
เรามีทางออก เรามีทางออกที่เราจะไม่หันหลังให้กัน
อืมๆ ครับ
ครับ
คือณตอนนี้อะครับไอ้เรื่องเก้าอี้14+1 13+1อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือพอข่าวมันยิ่งออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจนแบบเนี้ย มีพี่น้องประชาชนหลายท่านก็พิมพ์เข้ามานะครับบอกว่าโอ๊ยมันเหมือนกับต้องมาต่อรองเก้าอี้กันแบ่งโควตากันมันเหมือนสมัยก่อนเลยเหมือนรัฐบาลที่แล้วเลยดูไม่ต่างกันเลย
<laughs> ครับครับ
คุณสุทินว่าไงดีกับประเด็นนี้
ครับมันก็ต้องเข้าใจพี่น้องประชาชนอยู่ ว่าพี่น้องประชาชนก็อาจจะไม่อยากจะเห็นการเมืองแบบเดิม
ครับ อืมครับ
แต่ต้องเรียนว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่นี่มันยากกว่าทุกครั้ง
ครับ
ยากกว่าทุกครั้งแม้เราไม่อยากเป็นอย่างนี้แต่มันสถานการณ์มันก็บีบให้เราเป็น
ครับ
ที่ต้องเป็นอย่างนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า มันมีอำนาจสวมาร่วมด้วย
อืม
แต่ว่าสวไม่มีสิทธิ์เลือกนายกนี่นะ
ครับ
มีเฉพาะสสนะ
จบแล้ว
ผมเชื่อว่าจบไปนานแล้ว
<chuckles> ครับ
จบไปนานแล้วเราห่างกัน2 แต้ม เราก็ยกให้กันได้ เหมือนคราวก่อน
ครับ
ประชาธิปัตย์
อืมๆ
ความหวังใหม่ชนะประชาธิปัตย์2 แต้มเขาก็ยกให้ความหวังใหม่เป็น
อา ใช่ครับ
ชาติไทยชนะไม่กี่แต้มก็ยกให้เป็นเที่ยวนี้นี่
อืม
ก้าวไกลมากกว่าเพื่อไทย10 แต้ม เรายกให้กันแล้ว
ครับ
แต่ที่มันไม่จบเพราะมันมีสว
อืม
มันไม่จบที่สสเพราะสวไม่เอาด้วยกับเรา
อืม ครับ
วันนี้เพื่อไทยอยากให้ก้าวไกลเป็นแต่สว ไม่คิดเหมือนเรามันก็เลยยุ่ง พอยุ่งปั๊บหนีไม่พ้นจะต้องเอาตัวเลขมาว่ากันด้วย
อืม
ถ้าจบด้วยตัวเลขวิทยาศาสตร์มันยอมกันง่าย
ครับ
นะครับก็ ยอมรับว่าการนำเสนอนี่มันก็ อาจจะยังไม่เปลี่ยนเร็วทันที
<chuckles> ครับครับ
การเมืองเก่าการเมืองใหม่อาจจะ ยังไม่กระโดดข้ามไปทันที
ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนนะครับ
แต่ว่าสุดท้าย จบดีผมเชื่ออย่างนั้นครับ
อาโอเคสุดท้ายจบดีนะครับอ้าวตอนนี้แฟนๆเพื่อไทยก้าวไกลที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราก็หวังใจว่าแบบนั้นนะครับคุณสุทินครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่
จบดีแล้วไม่ต้องกังวลนะไปกังวลที่สว
ครับ อ๋อ <chuckles> ไปกังวลวันโหวตนายกใช่ไหมครับ
นะ ไปกังวลวันโหวตนายกว่านายกจะโหวตเราไหม ตอนนั้นแหละ
<laughs>
ส่วนเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยยังไงก็จบกันได้เพราะเรามีจิตวิญญาณเดียวกันเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
พี่น้อง
อาๆ
ทะเลาะกันนิดหน่อยลิ้นกับฟันนิดหน่อยสุดท้ายไปด้วยกันได้อยู่ดี
อาโอเคครับโอเคครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณสุทินครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ ครับขอบคุณมากเช่นกันครับ